ถือไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนางเขย่าชุดหนึ่ง
มีกะละมังนะคุณนะรถเล็ก
กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับผมมาอยู่ที่นี่นะครับ ตลาดมีนบุรีข้างหลังนี้ก็คือร้านมันฝรั่งเขย่านะครับ ตอนนี้กลายเป็นร้านมันฝรั่งเขย่า100คิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งร้านมาเลยว่ายังไม่ทันทอดกันเลย ลูกค้าก็มาจดคิวจองคิวกันโอ้โห นับร้อยคิวกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้ก็อัปเกรดนะครับในการขายนะจากวันแรก ๆ เลยประมาณ 30-40 กิโลนะครับ ตอนนี้เพิ่ม ประมาณวันละ100กิโลเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับในระยะเวลานะครับ เดือน2เดือนนี้เองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าทางร้านขายยังไงโอ้โหดูคิวขนาดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ บอกให้เลยว่า สุดกว่านี้จะมีที่ไหนนะครับ ทุกท่านตามเข้าไปดูได้เลยครับ
พูดอะไรคะ ได้ค่ะ
สั่งได้เลยนะคะ
40 นี่กี่ชิ้นนะครับแม่ค้า
11ชิ้นค่ะ
8ชิ้น
11 ค่ะ
อ๋อ 11นะฮะ แล้ว 50 บาท
สั่งได้เลยนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะ40 ใช่ไหมคะ
น้องคะเมื่อกี้น้องสั่งชีสไง
40 บาทได้11ชิ้นนะครับ จังหวะดีๆถึงจะได้ถามทางร้านนะ เพราะว่าทางร้านตอนนี้ก็ยุ่งๆอยู่นะทุกคนต้องกราบขออภัยเลยนะ ที่อาจจะถามข้อมูลไม่ปฏิปต่อมากนะครับ ตอนนี้ต้องยืนอยู่หลังเรียกว่าข้างร้านเลยนะทุกคนนะ เพราะว่าหน้าร้านนี่ไม่มีทางเข้าได้เลยนะครับร้านนี้นะ
ได้เลยค่ะของน้องชีส อ๋อโอเคค่ะของคุณปาปริก้านะคะ อาชาครีม50
ต้องเรียกว่ามันฝรั่งเขย่า100คิวแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> ลูกค้า เปิดร้านมาเนี่ยเอาถุงเตรียมถุงกันมานะ เป็น100คิว100ถุงกันเลยนะ ตั้งแต่เปิดร้านนะครับ ทุกคนตั้งแต่ ยังไม่ได้ทอดกันเลยนะครับ ลูกค้าก็มา
ได้
เข้าแถว
เอา 40 บาท
จดคิวกันเรียบร้อยเลยนะครับ
บาร์บีคิวผสมกับสาหร่าย
ผมตั้งฉายาให้แม่ใหม่แล้ว มันฝรั่ง100คิว <laughs> มันเขย่า100คิวนะครับ นี่สุดจริงนะครับ เราดูกันทุกอย่างเลยนะครับ ทุกคนทางร้านนะฮะก็ ตรงเนี้ยจุ่ม ทีละชิ้นทีละชิ้นนะ อันนี้มือวางอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย อันนี้คนนี้ตั้งแต่แรกๆเลยจนป่านนี้เลยนะครับ จุ่มจุ่มจุ่มทีละชิ้นนะฮะ
ตั้งกระทะเลยยังอ่ะ
ครับเตรียมขึ้นมา
ยังไงลูกชายมาแล้ว
โอ้มาแล้วสวัสดีครับนี่เลยเลิกเรียนเลยใช่ไหม
ครับ
วันนี้ต้องช่วยแล้วล่ะ <laughs> 100คิวแล้วอ่ะ
ข้างหน้าหมด
นี่นะมือเขย่าอันดับหนึ่งนะของมีนบุรี นะครับเป็นไง ยอดขายเป็นไง
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องการ80ได้แล้วเนี่ย80โล
<laughs>
80โล100คิวนะทุกวันนี้นะครับ
ครับ
นะ ตอนนี้ก็เป็นลูกชายของทางร้านนะครับ ยังเรียนอยู่นะโอ้โหสูงมากเท่าไหร่เนี่ย
177ครับ
177นะนี่เลยนะเรียนอยู่ม.5 ใช่ไหม
ใช่ครับม5
ม .5 นี่เลยนะก็ เพิ่งจะ ไปทำเขาเรียกว่าทำอะไรส่งอาจารย์เสร็จแล้วก็มาช่วย
ทำงานส่งอาจารย์
ทำงานส่งอาจารย์ใช่ไหมแล้วก็มาช่วยนะ นี่เลยเดี๋ยวก็ เตรียมเข้า <laughs> สถานี <laughs> นี่นะ
เนี่ยลูก เอาใกล้ๆเนี่ยนี่กระดิกเหรอ
ที่ขยับ
ก็ ทางน้องเขานะครับ เสร็จภารกิจจากเรื่องการ เรียนอะไรแล้วก็จะมาช่วยทางบ้านทางร้าน
50 ชุดเนี่ย50
นะมาช่วยขายนะครับ
โอนแล้ว
อันนี้50 บาท
50ค่ะของน้องเสื้อดำน่ะ
ของพี่เท่าไหร่ดีครับ 50ที่ฟังไงครับ ช่องไหนแล้วนะ
PP Food Story ครับผม YouTube ฮะ
เดี๋ยวกลับไปดู
ดูครับ นี่นะ อันนี้ผงอะไรอะ
ชีสกับพิซซ่าครับ
ชีสนะครับ50ชิ้นนี่กี่ไอ้50 บาทนี่กี่ชิ้น
50 บาทมี14ชิ้นครับ
14ชิ้นนะฮะ50 บาท
ครับ
ถ้าชิ้นเล็กเราก็เพิ่มใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็แถมชิ้นเล็กไป
เราก็แถมชิ้นเล็กไปด้วย
เอาเท่าไหร่ดีครับ
อันนี้วิงแซบนะครับ50นะฮะ
ผมวิงแซ่บอ่ะ ขอบคุณครับ เท่าไหร่ดีครับ
เอา50ค่ะบาร์บีคิวผสม spicy ค่ะ
ส่วนใหญ่สั่ง50นะครับ
นี่เอาชีสผสมมา ไวมากเลย
ทุกวันนี้ก็จะเป็นลูกค้าประจำส่วนใหญ่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ อ่า
บาร์บีคิวกับ spicy
บาร์บีคิวกับ spicy นะครับ นี่นะ
ลูกค้าบางคนก็ดูมาจากทางช่องทาง YouTube นี่แหละครับแล้วก็มา
นะครับเป็นช่องทางนะครับเรียกว่าช่องทางอาชีพสนับสนุนนะให้ทุกคนรู้จักร้านค้านะครับ เพื่อที่จะรู้ว่าตรงไหนมีของน่ากินของอร่อยตรงไหนก็ติดตามกันมาทาง YouTube ได้เลยนะครับ ppfoodstory ก็เป็นช่องทางหนึ่งนะที่เป็นการสนับสนุนให้ทุกคนได้รู้จักร้านค้านะครับ ทุกท่านนะครับ ยิ่งตอนนี้ยิ่ง เป็นการที่บอกให้เลยว่าน้อง จะไม่ถามอะไรเยอะแล้วนะคลิปนี้นะเพราะว่าลูกค้าเยอะมากนะครับเป็นการดูการอัปเดตในการ ทำเป็นส่วนใหญ่เลยดีกว่านะครับ ทุกคนนะ นี่นะก็ ขนาดนี้เลยนะต้องขออนุญาตนะครับทุกท่านนะครับร้านมันฝรั่งเขย่านะครับเป็นร้านที่บอกให้เลยว่ามีความเจริญเติบโตในเรื่องการขาย มากๆเลยนะขายดีขึ้นทุกวันเลยนะครับ อยากจะบอกร้านนี้เลยนะครับว่า สโลแกนใหม่ผมอยากจะ ตั้งชื่อไว้เลยนะครับมันฝรั่งเขย่า100คิวเลยนะครับนี่นะ ลูกค้านี่เรียกว่ายังไม่ทัน ทอดเสร็จนะครับเพิ่งจะตั้งร้านนะครับ ถุงถึงยังเตรียมไม่เรียบร้อยเลยนะก็คิวกันมาแล้วว่า หลายสิบร่วม100คิวกันเลยทีเดียวนะ ฉายาใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับร้านนี้นะมันฝรั่งเขย่า100คิวนะครับ
ทำที่หนึ่งที่ทำที่
ชีสกับต้มยำ
อ่าชีสกับต้มยำเจ้าละ40
หนูทำชีสพี่นาทำเออหนูทำต้มยำเลยนะ
อ่า ชีส
รอแป๊บนึงนะคะ
กำลังจะหมด นะครับ
เขียน2B เขียนที่สองธรรมดา 2B เออทำไมรู้ป่ะ สองนี้นะก็ต่อ จะมาเป็น
นี่ก็ หน้าร้านหมดแล้ว <laughs> หน้าร้านหมดแล้วหลังร้าน เร่งเลยเร่งเลยนะครับ นี่ถือว่ากระทะใบใหญ่แล้วนะยังไม่ทันเลยนะครับ
แล้วก็อันนี้หมดแล้วค่ะ
นี่เรามาดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ มีการชุบแป้ง อันนี้ต้องทีละชิ้นทีละชิ้นนะฮะ
ครับ
กันมันติดกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนั้นเปล่าขวดครับ ตรงนี้เขาจะทีละชิ้นนะใส่ลงไป มันจะได้ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับ จะได้เป็นชิ้นใครชิ้นมันนะครับ ทุกคน
40นะคะ
เรากินเร็วๆไหมคะ มากินใหญ่ไหมคะ
รอนานนะ
ไม่นานค่ะ
เรียบร้อยนะคะ เชิญค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะสั่งรถอะไรคะ น่าจะเป็น ได้ค่ะเป็นสองชุด
หมด
50นะคะ ของอะไรนะคะ ปาปริก้า
ปาปริก้าชุดหนึ่งไม่เขย่าชุดหนึ่ง
เริ่มทันแล้ว <laughs> เริ่มต่อเนื่องเลยนะครับ แถวยาวเหยียด <laughs> เยอะจริงนะครับ นี่กำลังเตรียมจะขึ้นมานะ
ถือไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวนางเขย่าชุดเลย
มีกระมังนะกระมัง
คลิปหน้านะครับมีร้านดีๆแบบนี้ที่ไหนอีกนะครับ PP Food Story นะครับจะนำมาฝากทุกท่านอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะครับคลิปนี้นะครับขอกราบอนุญาตลาไปก่อนนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ